สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ 2568 ค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ จะมีเสียงรบกวนนิดนึงค่ะแอดพยายามเร่งเสียงให้ดังขึ้นนะคะ งวดนี้นะ เราดูของ งวดที่แล้วก่อนปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดที่แล้ว1ตุลานะคะ เด่นตรงนี้3ตัวมาที่7นะคะแอดจะจับให้เป็นติดที่3ตัวบน มี1 5 7มาที่7ออก978นะคะงวดที่แล้วนะ ติดมานะคะหน้าปกของเขาแม่สีเกตไม่เข้านะคะเข้าที่8นะ แนวทางงวดนี้ค่ะเด่นหน้าปก สูตรลับศักดิ์สิทธิ์238ค่ะงวดนี้แปลกมากเลยตัวเลข มี2มี3แล้วก็เจ้าแม่สีเกตค่ะมี4 5 9เน้นให้ที่5นะคะ มี51 53 59ค่ะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ดูแนวทางเขาย้อนหลังนิดนึงก่อน หลุดก็บ่อยเข้าก็บ่อยนะคะถ้าได้หลุดติดกันงวด2งวดเลย งวดที่แล้วออก978เข้านะคะล่าง77ติดทั้งบนทั้งล่าง มาที่7 7บน7ล่าง2 3 8เด่นทุกตัวเลย เปอร์เซ็นต์8มาสูงมาก หน้าแรกเลยค่ะ ประทับทรง งวดที่แล้วไม่เข้านะ ให้18ออก78ให้58ผล48ประมาณนี้นะคะ ประทับทรงเลข2ตัวรางวัลที่1สลับกัน มี24 29 34 39 87ค่ะ จะมาอีกไหมงวดนี้ งวดที่แล้วไม่มา หน้าแรกค่ะ รางวัลที่1ดูของเก่าก่อนโอ้ยเนาะ จะไปเร็วๆให้เร็วกว่าฝนนะเนี่ย งวดที่แล้วข้อมูลบนนะคะ3ตัวมี4 7 9มาที่7นะคะ4ตัวเล็งไม่มานะงวดที่แล้วนะ งวดนี้ค่ะ2 3 5เน้นให้ที่5นะคะ มี51 52 55 57 59ค่ะ ศรัทธาความเชื่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ชุดพิเศษ3ตัว งวดที่แล้วไม่เข้าค่ะหน้านี้ไม่ค่อยเข้าหรอก ตัวเลข3ชุดแทบจะไม่มาเลยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย งวดนี้ค่ะ3ชุดมี0 3 1 6 3 5 4 3 8ขอให้โชคดี ข้างหนึ่งข้อมูลล่างงวดนี้ ข้อมูลล่างงวดที่แล้วค่ะ3ตัวมา1ตัวนะคะให้0 1 7มาที่7นะคะแต่ว่าตัวเน้นให้ที่1ไม่เข้านะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้3ตัว1 2 8ค่ะ เน้นให้ที่2มี20 23 25 26 27ค่ะ จอมอูอิทธิฤทธิ์ เด่น038ให้ดูครึ่งเล่มก่อน จอมอูอิทธิฤทธิ์เด่น038ยันแดง ยันแดงไม่เข้าเด้อไม่เข้าสักตัว อ้าวฝนหยุดแหละ2ตัว3ตัวก็ไม่มานะคะ อ๋อตรงนี้มี7มาเนี่ย ให้7117ไม่มา งวดนี้4ตัวตรงนี้มี9037ค่ะ7มาอีกแล้ว8ชุดปาฏิหาริย์งวดนี้2ชุด2ตัวมีตัวเน้นมี24 28 64 68งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ หน้านี้ชูชกเรียกทรัพย์ ชูชกเรียกทรัพย์งวดที่แล้วค่ะให้เด่นที่4กับ7 7มานะคะ เข้าแค่ตัวเด่นหน้าล่างไม่เข้าให้1กับ5ไม่มาเด้อ ประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้วงวดนี้3กับ8ค่ะ อ้าวหลุดอีกแล้ว งวดนี้ชูชกเรียกทรัพย์ให้เด่น3กับ8นะคะ อย่างน้อยต้องมา1ตัว มี3 2 3 5 8 2 8 5ค่ะ8เด่นมากหรือว่าจะมาด้วยกันล่าง เด่นที่2กับ4นะคะล่างมี2 3 2 8 4 3 4 8ค่ะ แดงนครอินทร์ ตัวหนังสือเล็ก ให้ดูใกล้ๆก่อน แดงนครอินทร์เลิกลอยเด่น2กับ8ค่ะงวดนี้ งวดที่แล้ว ครึ่งเล่มก่อน แดงนคร อินให้1กับ7นะคะ7มานะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งวิ่งบน1กับ7เหมือนกันค่ะ ให้3 7 8 7 8 2ตัวก็มานะคะ ตัวชนกันด้วยนะงวดที่แล้วอ่ะ ฝั่งนี้ก็1กับ7อีกข้างหนึ่งก็1กับ7หนุ่มคลองหอยหลอดสุราษฎร์ ท้ายเล่มก็ให้711ยุงกัด งวดนี้เด่นตรงกันเลยค่ะ2กับ8ตรงนี้2กับ8นะคะตรงกันนะ มี8อะไร8 4 8 9ฝั่งหนึ่งให้2 3 8มาเด่นนะจ๊ะ ล่างสุดค่ะ ล่างสุดทีเด็ดแจ็คพอตให้5บน มี53 56งวดที่แล้วให้1ก็ไม่เข้า หนุ่มสกลคนอีสาน แน่วางไม่ได้เลย เดี๋ยวแอดเทียบของเก่าให้ดูก่อน วางอย่างนี้ก่อน ใจเย็นๆหนุ่มสกลงวดที่แล้วบนล่างเลยนะคะ7นะ7มาทั้งบนทั้งล่างเลยฟันธงบนฟันธงล่าง2ตัวจับให้ไม่เข้านะคะมี4กับ8 8ก็มาแฮะ2ตัวมา1ตัวเลขเด็ด บน ลอยลมบนมาที่8เด้อจ้า มันก็ไม่ได้เข้าทุกงวดนะ ถ้ามันเข้าทุกงวดก็ดีตัว เนี่ย งวดนี้ค่ะบนมี2 1 3 5ล่าง9 2 6 7 2ติดทั้งบนทั้งล่างอีกแหละ แล้วก็ตรงนี้2ตัวมา1ตัว5กับ6ค่ะ งวดนี้จะมาไหม5 6เจ๊แดงองครักษ์ เจ๊แดงไม่ค่อยเข้านะคะ งวดนี้ให้2กับ5อีกแล้ว นานๆจะเข้าทีหนึ่ง งวดที่แล้วให้1กับ4ไม่เข้าไม่ใกล้ ให้4 7 1 7งวดนี้ให้2กับ5ตัวเด่น9ชุดพิเศษนะคะ เจ๊แดง หน้านี้ แอดแชมป์ปักหลัก จะให้ดูครึ่งเล่มก่อน งวดที่แล้ว1 ตุลาหน่วยบนไม่เข้านะคะ หน่วยบนไม่เข้า หน่วยล่างเข้า หน่วยล่างให้0357จุดเด่น5กับ7วิ่งล่างมาที่7นะคะ แล้วก็มีเบิ้ล77ด้วยนะ แน่นอนมากเลย ตรงเนี้ย แชมป์หน่วยปักหลัก ประทับทรง2ตัวมา1ตัวไม่เข้านะคะให้1กับ5ไม่มา ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวงวดนี้เรามาดูกัน หน่วยบนเด่นบนให้3กับ8ให้งวดนี้ งวดที่แล้วให้1กับ7เด่นบน เข้านะ แอดลืมติ๊กให้ อ๋องวดที่แล้วค่ะเด่น1กับ7มาที่7บนนะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีละหน่วยล่าง ประมาณนี้นะคะงวดนี้3กับ8ค่ะวิ่งบน8ต้องมาแน่ล่ะ ดีไม่ดีมาด้วยกันด้วยซ้ำชุดเดียว28ถ้าเบิ้ล3388ด้วยจ้า ถ้าเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลนะ ก็2ตัวเนาะ แล้วก็หน่วยบนตรงนี้ หน่วยล่างดิ หน่วยล่างมี1 4 6 9ค่ะ เด่นล่าง6กับ9นะคะวิ่งล่างนะ งวดนี้นะฟันธงเม็ดเดียว26ถ้าเบิ้ลก็6699ประมาณนี้ค่ะ งวดนี้นะ งวดที่แล้วเข้า เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวมี2กับ8งวดนี้น่าสนใจมากเลย8จะมาทั้งบนทั้งล่างเลยป่ะ ตัวเด่นมี82ฮะ27 29ตัวเลขวนๆกันอยู่ทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว หลังปกค่ะปากแดงศักดิ์สิทธิ์ดูครึ่งเล่มก่อน ตัวเลขเขาเยอะอยู่ งวดที่แล้วก็ไม่เข้าเด้อ พอนครนายกไม่เข้านะคะ อาจารย์หนูก็ไม่เข้านะ อาจารย์หนูเด่นบนสี่สองตัวให้4กับ7 เข้าตัวเด่นนะ ปากไวมากเลยว่าไม่เข้า เข้าที่ตัวเด่น7นะคะบนนะ ล่างให้4 9บนไม่เข้านะ สุดเฮง1 2ตัวมาตัวไม่มาซุปเปอร์เจ๋งไม่มานะคะ1กับ5ไม่มานะ ตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้เด่น โดยอาจารย์ธนิน เด่น2กับ8มาที่8นะคะให้87ออก78 827ชุด2ตัว งวดที่แล้ว ดูแนวทางงวดนี้ อาจารย์หนูให้เด่นอะไร ให้2กับ5น่าสนใจอยู่นะ2นะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมซุปเปอร์เจ๋ง1กับ5เหมือนเดิมดูตรงนี้ก่อน อาจารย์ธนิน เด่น1 3 5 9เด่น3กับ5ค่ะ3ก็น่าสนใจ38เห็นปะมี38ด้วยงวดนี้นะคะ ใครอยากแคปได้เด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ๋ออาจารย์หนูเขาก็ให้2กับ5นะคะบนตัวนี้ก็มามี3กับ5 5จบการรีวิวหนังสือปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ